ครับสวัสดีครับผมบัตรนะครับ วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับมาชมพื้นที่นะครับที่ต้องการจะขายอีกหนึ่งแปลงนะครับ พื้นที่นะครับจะเข้าจากตรงนี้นะครับตรงนี้เขาเรียกบ้านหนองอีซ้อนะครับตำบลศาลาลำดวนอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้วนะครับ เนื้อที่สี่สิบเอ็ดไร่ นะครับเนื้อที่สี่สิบเอ็ดไร่ เข้า ตรงไปด้านหน้าของบัตรเข้าไปจากถนนลาดยางเส้นนี้นะครับเส้นที่ อ่าเส้น สองพัน ห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับไม่ใช่ สองพันห้าร้อย นะครับ สองพันห้าร้อย สองศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ สองพันห้าร้อย นะครับ ถ้าไปด้านขวามือนี่ครับนะครับด้านด้านนี้เลยนะครับถ้าไปตรงเนี้ยออกไป ศาลาลำดวนนะครับ จากตรงนี้ไปเพียงแค่แปดกิโลเท่านั้นนะครับ นะครับตีโดยรวมจากจากจากที่ดินออกมานะครับไปถึง ไฟแดงศาลาลำดวนแปดกิโลนะครับก็คือไปด้านนี้เลยนะครับ ถ้าออกไปด้านนี้นะครับ ไปถนนสามห้าเก้านะครับเนี่ย นะครับออกไปด้านนี้นะครับไปตรงปั๊มน้ำมันพีทีเนี่ยนะครับตรงไปเลย วิ่งไปนะครับจากตรงนี้ไปเจ็ดกิโลนะครับไปถนนสามห้าเก้านะครับ ถนนที่ตัดจากเขาหินซ้อน นะครับไปที่สระแก้วอรัญนะครับ ถ้าไปอีกฝั่งหนึ่งก็ไปถนน ฝั่งนี้ก็ศาลาลำดวนนะครับศาลาลำดวนแล้วก็ถนนเส้นสามสามก็ตัดจากกบิน ไปที่สระแก้วอรัญเช่นกันนะครับนครนายกไปที่ สระแก้วอรัญก็คือจากกรุงเทพไปสระแก้วอรัญนั่นเองนะครับไปตลาดโรงเกลือ บุรีรัมย์ไปได้หมดเลยนะครับเดี๋ยวจะพาเข้าไปชม พื้นที่นะครับ ที่ดินนะครับ เป็นที่โคกนะครับจำนวนสี่สิบเอ็ดไร่ นะครับสี่สิบเอ็ดไร่ ราคาเจ้าของนะครับที่ดินแปลงเนี้ยเจ้าของ เปิดมาไร่ละ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับ แต่มีคนมาต่อแล้วนะครับมาต่อที่แสนสามนะครับทางเจ้าของก็ให้นะครับ พอเจ้าของให้แล้วก็ ก็ไม่ไม่ได้มาเอานะครับผู้ผู้ที่จะซื้อนะครับไม่ได้มาเอาก็ เจ้าของก็ไปตั้งไว้ที่แสนหกเหมือนเดิมนะครับ เข้าจากถนนลาดยางเมื่อกี้นะครับเข้ามาเพียงแค่ จากถนนลาดยางตรงนั้นนะครับเข้ามาหนึ่งกิโลครึ่งนะครับ ก็จะขี่ตามทางคอนกรีตไปนะครับ พอสุดทางคอนกรีตก็จะเป็นลงลูกรังอีก สามร้อยเมตรนะครับสามร้อยกว่าเมตร ก็จะถึงที่เลยนะครับที่จะอยู่ด้านขวามือนะครับ นี่นะครับจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับเนี่ยทางคอนกรีตกว้างนะครับเป็น เป็นทางรถวิ่งสวนกันได้เลยนะครับแล้วก็ไฟฟ้ามีเรียบร้อย นะครับแต่น้ำประปาไม่แน่ใจนะครับว่า ผ่านมาหรือยังนะครับเพราะว่าเลย เลยจากห้องเช่าของอ่า ซี พี นะครับ ก็จะเป็นที่ที่เราต้องการจะขายนะฮะ อยู่บ้านหนองอีซ้อนะครับตำบลศาลาลำดวนนะครับอำเภอเมืองสระแก้วจังหวัดสระแก้ว ที่มองเห็นด้านหน้านะครับเป็น เป็นโรงงานน้ำดื่มนะครับก็มีห้องพักล้อมรอบโรงงานน้ำดื่มนะครับอันนี้เป็นโรงงาน น้ำดื่ม นะครับ ก็ โรงงานน้ำดื่มก็มามามาอยู่ใกล้ๆที่ของเรานะครับห่างกับที่เราแค่สามสี่ร้อยเมตรเท่านั้น นะครับตรงนี้เป็นโรงงานน้ำดื่มเลย ราคา หนึ่งแสนหกหมื่น บาทนะครับราคานี้ต่อรองกับทางเจ้าของ ได้โดยตรงนะครับทางเจ้าของ มีคนมาต่อแสนสามนะครับ ทางเจ้าของให้แล้วก็ไม่มาเอานะครับก็ ทางเจ้าของก็ ก็ตั้งไว้ราคาเดิมนะครับราคาแสนหกหมื่นบาทนะครับ นี่นะครับพอเลยโรงงานน้ำดื่มมานะครับ ทางคอนกรีตเส้นนี้นะครับมีแผนที่จะเทไปถึง เพราะว่าเลยที่ไปประมาณหนึ่งกิโลก็จะเป็น จะเป็นถนนลาดยางนะครับ จะเป็นถนนลาดยางนะครับ นี่นะครับทาง คอนกรีตก็จะมาสุดตรงนี้นะครับ มาสุดตรงนี้ นี่นะครับ แล้วก็จะเป็นทางลูกรังนะครับลูกรังเส้นนี้ก็มีแผนที่จะเทอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าจากเนี่ยนะครับไฟไฟก็มาสุดตรงสุดทางคอนกรีตแล้วก็ อยู่ตรงหน้าที่เราก็มีไฟนะครับ ตรงหน้าที่ดินที่ต้องการที่จะขายก็มีไฟ ตรงข้ามกันเป็นสวนถั่วนะครับเป็นสวนถั่วสวน อ่าที่ปลูกสวนถั่วนะครับ ปลูกถั่วขาย ทางค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวนะครับก็ทางเส้นนี้ก็มีแผน มีแผนที่จะเทนะครับ มีแผนที่จะเทอยู่แล้ว ลงจากทางคอนกรีตมานะครับ ประมาณสี่ร้อยเมตรก็จะถึงที่ที่ต้องการจะขายนะครับ นี่นะครับเราก็มา ถึงแล้วนะครับเดี๋ยวบัตรจะ ขออนุญาตจอดรถสักครู่นะครับเพราะตรงเนี้ยนี่นะครับมุมมุมจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับจะมีเสา จะมีเสาไม้อยู่นะครับเสาปูนอยู่เนี่ยเนี่ยนะครับเสาเสาที่มองเห็นด้านขวามือเนี่ยนะฮะ แล้วก็ยาวไปนู่นนะครับ หน้ากว้างของที่ดินนะครับไม่ไม่กว้างเท่าไหร่นะครับที่ติดถนนนะครับกว้าง หน้ากว้างอยู่แค่ไม่ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวบัตรขออนุญาตจอดรถสักครู่นะครับจะพาไปชมด้านล่างนะครับ นี่นะครับบัตรก็ลงมาแล้วนะครับบัตรก็ลงมา ด้านล่าง นะครับนั่นโรงงานที่มองเห็นโรงงานน้ำดื่มนะครับอยู่ตรงนั้น นะครับแล้วก็หัวคอนกรีตก็ลงมาจากมุม ทางตรงนั้นนะครับ นี่นะครับที่มองเห็นเลยนะครับเนี่ย นะครับ จากตรง หัวทางคอนกรีตมาหาเราเนี่ยนะครับประมาณ ประมาณสี่ร้อย สี่ร้อยกว่าเมตรนะครับประมาณนั้นสี่ร้อย ประมาณสี่ร้อยห้าร้อยเมตรนะครับประมาณนะครับ แล้วออกไปได้นี่นะครับตรงข้ามกันก็เป็นสวนสวนถั่วสวนแตงนะครับที่เขามาทำ ปลูกถั่วปลูกปลูกแตงไว้นะครับ ไฟฟ้าเราก็มีแล้วนะครับมีไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ แต่น้ำประปาไม่แน่ใจว่ามาถึงหรือยังนะครับ ออกไปจากมุมที่ดินนะครับจากตรงนี้ออกไปถนนลาดยางนะครับตรงนั้นก็เป็นสี่แยกเช่นกัน นะครับออกไปก็ประมาณ ประมาณหนึ่งกิโลนะครับแต่ว่าออกไปประมาณ สี่ห้าร้อยเมตรเช่นกันนะครับก็จะเป็นทางคอนกรีตที่เทเข้ามานะครับ ก็ รวมๆระยะทางแล้วก็ ส่วนที่เหลือที่ยังไม่ได้เทตรงเนี้ยนะครับก็ประมาณกิโลกว่าๆนะครับจากจากมุมซ้ายมาหามุมขวาเนี่ยนะครับ แล้วที่ดินนะครับที่ต้องการจะขายก็คือ ตั้งแต่เสาไม้อยู่ตรงนั้นนะครับเสาไม้ตรงนั้นเลยแล้วก็มาถึงริมตรงเนี้ยนะครับเดี๋ยวจะให้ เข้าไปชมนะครับแล้วไปชมรูปแปลงด้านในนะครับ หน้ากว้างประมาณ สามสิบเมตรนะครับหน้ากว้างสามสิบเมตร นะครับ นี่เลยนะครับที่ที่ต้องการจะขายคือตรงนี้เลย นะครับสวนอ้อยนี้เลย สวนอ้อยที่มองเห็นโล่งๆนี้ทั้งหมดนะครับเป็นที่โคกเสมอเลยทีเดียวนะครับ เป็นที่โคกเสมอนะครับแล้วก็ อ่าเนี่ยทั้งหมดนะครับที่มองเห็นตรงนี้เลยทั้งหมดเลยนะครับเนี่ย นะครับ ตรงตรงข้ามตรงด้านทิศเหนือเรานิดๆนะครับก็เนี่ยจะมี เป็นสำนักสงฆ์นะครับเป็นสำนักสงฆ์ที่ เขามาปฏิบัติธรรมกันนะครับเป็นสำนักสงฆ์นะครับ ก็อยู่ห่างที่เราไปประมาณสัก ร้อยกว่าเมตร นะครับที่อยู่ด้านทิศ ทิศตะวันตกนะครับทิศตะวันตกนิดๆแล้วก็ ทิศตะวันตกเยื้องๆทิศเหนือนะครับประมาณนั้นนะครับ คือสวนอ้อยนี้ทั้งหมดเลยนะครับอย่างที่มองเห็นเนี่ยนะครับ นะครับนี่เลยทั้งหมดเลยนะครับ จำนวนสี่สิบ ไร่นะครับสี่สิบไร่ บัตรแจ้งที่แรกแจ้งผิดนะครับสี่สิบเอ็ดไร่น่าจะผิด เนื้อที่สี่สิบไร่หนึ่งงาน เก้าสิบแปดตารางวานะครับ สี่สิบไร่หนึ่งงานเก้าสิบแปดตารางวา นะครับ แล้วมุมด้านด้านหนึ่งก็ตัดตรงไปนู่นนะครับแล้วเดี๋ยวจะให้ชมรูป รูปแปลงจำลองนะครับที่บัตรวาดขึ้นมานะครับ บัตรต้องขออนุญาตนะครับ รูปแปลงจะเป็นลักษณะนี้เลยนะครับเนี่ยอยู่แบบนี้นะครับแบบนี้เลย นี่นะครับเดี๋ยว จะให้ชมจำลองนะครับอันนี้คือรูปแบบ นี่นะครับโฉนดจะเป็นลักษณะนี้นะครับโฉนด โฉนดจะเป็นรูปรูปแบบนี้เลยนะครับโฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับ โฉนดพร้อมโอนนะครับ โฉนดคุดแดงนสสี่จนะครับ จากมุมที่ดินตรงเนี้ยนะครับมุมตรงเนี้ยออกไปไปถึงถนนลาดยางที่บัตรถ่ายเข้ามา หนึ่งจุดห้า กิโลนะครับหนึ่งกิโลครึ่ง แล้วก็ลงจากหัวมุมคอนกรีตนะครับลงมาประมาณสี่ร้อยกว่าเมตร นะครับแล้วถ้าออกไปด้านนี้จะไปเป็นถนนสี่แยกเช่นกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นถนนลาดยาง เป็นวัดเป็นโรงเรียนนะครับ จากจากมุมที่ออกไปตรงเนี้ยหนึ่งกิโลนะครับ แต่ด้านนี้นะครับที่บัตรขี่เข้ามานะครับกิโลครึ่งขี่ตามคอนกรีตเข้ามานะครับ แล้วฝั่งนี้ก็ ก็เทคอนกรีตเข้ามานะครับก็จะเหลืออีกประมาณ ห้าร้อยกว่าเมตรนะครับก็จะ รวมแล้วก็จากมุมตรงเนี้ยมาหามุมเนี้ยหนึ่งกิโลนะครับ ถ้าเทคอนกรีตแล้วราคานี้ ไม่ได้นะครับราคานี้จะไม่ได้เลยเพราะว่าที่ดินโซนนี้ราคาประเมินก็ค่อนข้างจะสูงนะครับ เดี๋ยวบัตรจะพาชมพื้นที่ต่อนะครับแล้วก็จะบอกเส้นทาง พี่ๆเพื่อนๆคุณๆไปด้วยนะครับ นี่เลยนะครับเป็นสวนอ้อยลักษณะนี้นะครับ สี่สิบไร่หนึ่งงานเก้าสิบแปดตารางวานี่เลยที่มองเห็นโล่งๆนี่นะครับ แล้วริมยูคานะครับยูคาด้านนู้นนะครับที่ที่ที่มองเห็นนั่นนะครับ ตรงนั้นก็อาจจะใช่ด้วยนะครับอยู่ตรงนั้นอยู่ประมาณสัก สองไร่นะครับตรงนั้น เพราะว่าอ่า ขอบเขตที่ดินเราก็จะเลยไปนู่นอีกนะครับก็จะมียูคาอยู่ตรงนั้นประมาณสักสองไร่นะครับ แล้วก็เป็นสวนอ้อยโล่งๆนี้ทั้งหมดนะครับนี่เลยที่มองเห็นนี่เลยนะครับ ตามรูปแปลงรูปโฉนดเลย นะครับด้านหน้ากว้างประมาณสามสิบเมตร นะครับสามสิบเมตรก็คือตั้งแต่ตรงที่บัตรจอดรถนะครับ ตรงที่บัตรจอดรถตรงนั้นนะครับตรงที่มีทิวยูคาตรงนั้นนะครับนั่นน่ะ นั่นเลยนั่นเลยนะครับ แล้วก็มาหา หลักไม้ฝั่งนี้นะครับที่มองเห็นไม้กระโดดอยู่ตรงนั้นนะครับอันนั้น นั่นเลยนะครับนั่นเลยนั่นเลยนะครับ ประมาณสามสิบเมตรนะครับ ประมาณสามสิบเมตร สามสิบเมตรก็ประมาณสิบห้าวานะครับสามสิบเมตรนะครับแล้วก็ ก็ตัดเข้ามามุมตรงเนี้ยนะครับ ตามตามรูปรูปแปลงจะเป็นแบบแบบนี้เลยนะครับ พอตัดเข้ามาหน่อยนึงแล้วก็จะ เฉลียงออกไปนู่นนะครับตามตามรูปแปลงแล้วก็ ที่ที่ต้องการจะขายก็คือแปลงนี้ทั้งแปลงนะครับ เป็นที่โคกนะครับโคก ที่ดินปลูกอ้อยอยู่นะครับตอนนี้ก็ พี่ๆเพื่อนๆนะครับคุณคุณท่านใดที่สนใจก็ลองเข้ามาชมพื้นที่จริงได้นะครับ เข้ามาชมพื้นที่จริงนะครับ เบอร์ติดต่อศูนย์ เก้า แปดนะครับศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง หก หกนะครับ บัตรไม่ได้พาเดินรอบนะครับเพราะว่า มองจากโดยรวมแล้วก็อยู่ในทิวที่ ที่เป็นสวนอ้อยทั้งหมดนะครับรอบข้างก็เป็นสวนยูคาหมดแล้วนะครับก็คือ ที่มองเห็นสวนอ้อยตรงนี้เลยทั้งหมดเลยนะครับจำนวนสี่สิบไร่ หนึ่งงานกับอีก เก้าสิบแปดตารางวานะครับเดี๋ยวบัตรจะบอกเส้นทางนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้ถ้าท่านเดินทาง จากที่ดินตรงนี้ออกไป ออกไปถนนสามห้าเก้านะครับ ออกไปถนนสามห้าเก้า เก้ากิโลนะครับถ้าออกไปถนนเส้นสามสาม ฝั่งศาลาลำดวนนะครับแปดกิโลเท่านั้น ตีระยะจากจากที่ดินออกไปเลยนะครับจากที่ดินออกไป ถึงสี่แยกแปดกิโลนะครับ ไปถึงไฟแดงเอ่อ ศาลาลำดวนนะครับแปดกิโลเท่านั้น นะครับ สนใจก็ลองเข้ามาชมได้นะครับ ตรงนี้จะมีสระเล็กๆอยู่หนึ่งลูกนะครับตรงนั้น เดี๋ยวบัตรจะพาเดินขึ้นด้านบนนะครับ พาเดินขึ้นด้านบนไปชมนะครับ สนใจก็ลองมาชมพื้นที่จริงได้นะครับก่อนที่จะ ตัดสินใจซื้อนะครับเพราะช่วงนี้ ถ้ามาชมช่วงนี้ก็จะจะมองเห็น อ่าจะมองเห็นพื้นที่ดิน นะครับจะมองเห็นดินค่อนข้างดีเลยนะครับ ถ้ามาดูตอนที่สวนอ้อยสูงๆก็จะมองไม่ค่อย ไม่ค่อยเห็นนะครับก็จะถ้ามองตอนเนี้ย จะดูรู้เลยนะครับว่าที่ของเรา เป็นยังไงนะครับราคานะครับส่วนราคาเนี่ย นะครับตามที่บัตรแจ้งไปครั้งหนึ่งนะครับ พอดีมี ลูกค้าเจ้าหนึ่งมาดูนะครับก็มาต่อที่แสนสามนะครับ แสนสามเจ้าของก็ให้นะครับให้แล้วก็ ไม่มาเอานะครับไม่มาเอา ทางเจ้าของก็ตั้งราคาไว้เท่าเดิมนะครับ หนึ่งแสนหกหมื่นบาทนะครับต่อไร่นะครับ ก็ลองเข้ามาชมดูได้นะครับราคาก็มาต่อกับเจ้าของได้โดยตรง นี่นะครับที่มองเห็นบ่อเล็กๆนะครับที่บัตรแจ้งไว้นะครับตรงนี้เลยนะครับ มีบ่อเล็กๆอยู่หนึ่งลูกปลาก็เยอะด้วยนะครับ นี่เลยนะครับแล้วก็ที่ดินเราก็จะ ตามคันคูนี้ไปนะครับ นะครับ ที่มองเห็นด้านหน้าทั้งหมดเลยนะครับอันนั้นเป็นเป็นเพื่อนบ้านนะครับอยู่ในชุมชน แล้วก็ทางเข้าสำนักสงฆ์ก็เข้าตรงต้นเหลืองๆนะครับต้นคูณ เข้าไปนะครับก็ ก็เข้าไป ได้นะครับ จากตรงนี้นะครับจากที่ดินตรงนี้ออกไปตัวเมืองสระแก้วนะครับ โลตัสบิ๊กซีบขสสระแก้ว นะครับจากตรงนี้ออกไปตัวเมืองสระแก้วเลยสิบแปดกิโลเท่านั้น นะครับเพียงแค่สิบแปดกิโล ถ้าท่านเดินทางมานะครับมาถึงสี่แยกกบินบุรีนะครับก็ จากสี่แยกกบินบุรีมาถึงตรงนี้สามสิบแปดกิโลนะครับ นะครับถ้าท่านเดินทางมาจากเปรียบเทียบจาก ฟิวเจอร์พาร์ครังสิต นะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตเลยนะครับกรุงเทพนะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิต ถ้าท่านจะเดินทางมาชมที่แปลงนี้นะครับระยะ เส้นทางที่ท่านจะเดินมา เดินทางมาก็ หนึ่งร้อยแปดสิบเก้ากิโลนะครับ นี่เลยนะครับที่เป็นสวนอ้อยลักษณะนี้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่เลยนะครับที่มองเห็นอย่างนี้เลยนะครับ ฟิวเจอร์พาร์ครังสิตนะครับหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าโลนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาจากชลบุรีนะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่กิโลเท่านั้นนะครับก็ไม่ไกลนะครับ ถ้าท่านเดินทางมาจากชลบุรี หนึ่งร้อยสี่สิบสี่กิโลนะครับถ้า ท่านเดินทางมาจากเปรียบเทียบจากฉะเชิงเทรานะครับแปดริ้วนะครับ เดินทางมาจากแปดริ้วก็ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดกิโลเท่านั้น นะครับ ที่ก็จะเป็นที่โคกลักษณะนี้เลยนะครับ เป็นที่โคกปลูกอ้อยลักษณะนี้นะครับ ถ้าท่านเดินทางมาจาก เปรียบเทียบจาก นครราชสีมานะครับ นครราชสีมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ากิโลนะครับ ถ้าเปรียบเทียบจาก ที่ดินตรงนี้ไปตลาดโรงเกลืออรัญนะครับ ตลาดโรงเกลืออรัญนะครับไปแยกบุรีรัมย์ตรงนั้นก็จากตรงนี้ไปก็ เจ็ดสิบห้ากิโลนะครับจากตรงนี้ไปตลาดโรงเกลือนะครับ ก็อยู่ใกล้ที่อำนวยความสะดวกนะครับตรงนี้ คุณคุณท่านใดที่มองหาที่ ทำเป็นโคกหนองนาตรงนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับแล้วก็มี เพื่อนบ้านล้อมรอบเลยทีเดียวนะครับตรง หน้าที่ดินของเราก็มีไฟฟ้าให้เรียบร้อยนะครับ วันนี้นะครับบัตรขออวยพรให้เพื่อนๆพี่ๆนะครับคุณคุณทุกท่าน มีแต่ความร่ำรวยนะครับเงินไหลนองทองไหลมาเป็นหมื่นล้านแสนล้าน ประกอบกิจการอะไรก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับขอให้ประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงานทุกท่าน คิดสิ่งใด ทำสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกท่านนะครับ ถูกใจนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ บัตรก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยเป็นอย่างสูงเช่นกันนะครับ ถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้บัตรด้วยนะครับบัตรก็จะขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยทีเดียวนะครับ สำหรับวันนี้นะครับบัตรขอจบ ที่แปลง สี่สิบไร่ หนึ่งงาน แปดสิบเก้าตารางวาเก้าสิบแปดตารางวานะครับต้องขออภัย เก้าสิบแปดตารางวาไว้แต่เพียงเท่านี้ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ